มาเรามาสามขั้น
เอา เอา
คนรวมทางสู่จุดหมาย เป็นกำลังใจให้ยึดเหนี่ยว เธอเกล่งมา จากไหน
เข้าเชียร์ป่ะเนี่ย
ต่างคนต่างใจไม่เคยเกี่ยว แต่มีอยู่หนึ่งความหมายเราไม่เหรอ ให้เป็นหนึ่งเดียว ให้กลมเกลียวข้างกาย เหล็กที่แข็งล้อมรวมให้ละลาย รวมใจ รวมกายด้วยแรงเชียร์ เหล็กที่แข็งทั้งหลายหล่อล้อมรวมเป็นเกียร์ กอดคอเชียร์ด้วยใจ เหล็กที่แข็งล้อมรวมให้ละลาย รวมใจ รวมกายด้วยแรงเชียร์ เหล็กที่แกร่งทั้งหลายหล่อล้อมรวมเป็นเกียร์ กอดคอเชียร์ด้วยใจ รวมกันเป็น เพื่อนตาย